ข่าวคือชีวิตของผม กว่า 40 ปีที่ผมอยู่กับข่าว สถานการณ์ เหตุการณ์ ที่ผมไม่เคยหนีมันพ้น ข่าว ข่าว และข่าว วิเคราะห์ข่าว สัมภาษณ์บุคคลดังระดับโลก เหตุการณ์ที่ผมต้องติดตามทุกช่วงเวลา ตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ ก่อการร้าย ภัยพิบัติ สงคราม จลาจล การเมือง แม้กระทั่งการเดินทางผ่านร้อนผ่านหนาว ตลอดหลายพันกิโลเมตร เดินทางสุดขอบฟ้า ไกลแค่ไหน โหดร้ายเพียงใด ผมก็ต้องไปถึงชีวิตที่วุ่นวาย ข่าวสาร นับพัน นับหมื่น ที่หลั่งไหลมาหาผมตลอดเวลา ผมจ้องดูข่าวรอบๆตัว และนึกย้อนดูตัวเอง ผมมีคำถามในส่วนลึกทางจิตวิญญาณ ครั้งนี้ผมจะหาความสงบ ความสุขของตัวเองที่มาจากข้างใน ZEN 2010 จากสวนโมกข์สู่หมู่บ้านพลัม แสงทองแห่งรุ่งอรุณ พระอาทิตย์ยามเช้า ริมถนนเพชรเกษม อำเภอไชยา สุราษฎร์ธานี เป็นจุดเริ่มต้น การแสวงหาความหมายของชีวิต จากในจิต ในใจส่วนลึกของผม ที่นี่สวนโมกขพราราม การเดินทางครั้งใหม่ของผมเป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณครับ หลังจากที่อยู่กับข่าวร้อนๆมาตลอดชีวิต หลังจากที่ต้องวิเคราะห์ข่าวสัมภาษณ์บุคคลผู้อยู่เกี่ยวข้องกับข่าวประจำวันมาหลายสิบปี วันนี้ผมต้องการคำตอบจากอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนั้นคือด้านจิตวิญญาณ ด้านนั้นคือด้านคำตอบที่มีคำถามมากมายสำหรับที่ผมจะต้องหาคำตอบให้กับท่านผู้ชม ว่าธรรมะศาสนากับโลกปัจจุบันนี้ไปด้วยกันได้หรือไม่ ที่บอกว่าโลกวุ่น ธรรมะจะมาสร้างความสงบได้จริงหรือเปล่า ผมอ่านหนังสือมากมาย และเคยตั้งความหวังไว้ครับว่าวันหนึ่งผมจะต้องเรียนรู้ผ่านปรมาจารย์ทางด้านธรรมะสองท่านในโลกนี้ที่ผมนับถือเป็นพิเศษ ท่านพุทธทาสที่สวนโมกข์แห่งนี้ กับท่าน Thich Nhat Hanh ที่หมู่บ้านพลัม ที่ฝรั่งเศส สองท่านนั้นเป็นปรมาจารย์ทางด้าน ZEN ทั้งคู่ และ พูดตรงกันครับว่าถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเรารู้จักตัวเราเองโดยหายใจเข้าหายใจออกอย่างลึกซึ้ง นั่นแหละเราสามารถไปถึงนิพพานได้ณบัดนั้นเลย
Perhaps the teachings of Dharma in our culture has not been able to penetrate misconception about heaven, about here and now.
In fact, heaven is here and now.
Yes. Mm-hmm.
If we know how to practice the Dhamma correctly, heaven can be found in here and now. We don't need to die and in order to reborn in heaven.
Mm-hmm.
And they will understand, because the life is full of wonders
Yes. Mm-hmm.
inside of you and around you.
Mm-hmm.
Now, if you just practice mindfulness and concentration, you release your suffering, you release your worries,
Mm-hmm. Mm-hmm.
and you practically enjoy all the wonders of life that are available. And heaven is here and now.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That is very practical,
Yes.
realistic.
Mm-hmm.
So dreaming of a heaven in the future might not very realistic.
ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสว่าฉันไม่ได้บัญญัติสอนเรื่องอื่นนอกจากเรื่องทุกข์และดับทุกข์ ฉันพูดแต่เรื่องความทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้น แต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้มันมีหลักของธรรมชาติ เด็ดขาดตายตัวอยู่ว่าเกิดตัวกูทุกทีเป็นทุกข์ทุกที ไม่เกิดตัวกูอยู่ตลอดเวลาไรก็ไม่มีความทุกข์เลย ก็เท่ากับว่าเราพูดเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนั่นเอง ท่านพูดว่า ฉันพูดแต่เรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ มันก็เท่ากับว่าท่านตรัสว่าฉันพูดแต่เรื่องตัวกูกับความดับแห่งตัวกูหรือความไม่มีแห่งตัวกู
You have been studying Buddhadasa's teachings as well.
Yes.
What do you think of him?
The great teacher, and that is a jewel of Thai Buddhism,
Yes.
and you should make full use of his teaching.
ที่ผมสนใจคือความเป็น Zen master ของทั้งสองท่านด้วย การที่ ดูการตีความวิธีปฏิบัติของ ZEN ซึ่งเน้นทางปฏิบัติไม่ใช่ทฤษฎี ผู้ที่ติดตามก็จะเรียกทั้งสองว่าเป็น Zen master Zen master ในความหมายที่อาจารย์มองอธิบายง่ายๆ คืออะไร ความเป็น ZEN คืออะไร
ก็คือการที่กลับไปหากัน ไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระ ZEN อยู่ตรงนั้น ZEN เนี่ยก็คือฌาน
ครับ
ฌานก็คือสมาธิ แก่นของพุทธศาสนาก็มุ่งตรงมาที่การฝึกสมาธิ
ครับ
อะไรคือการฝึกสมาธิก็คือวิปัสสนาคือการดูจิต จับแก่นให้ได้แล้วเนี่ย เราก็เป็น ZEN กันทั้งโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นเคล็ดของคำว่า ZEN มันก็อยู่ที่ชื่อของมันนั่นเองอ่ะทั้งสองท่านพอจับจุดนี้ได้ปุ๊บพอมีคนไปโจมตีท่านพุทธทาสพูดเลย
ครับ
พุทธศาสนาเนี่ยนะไม่มีเถรวาทไม่มีมหายาน ไม่มีแบบตะวันออกไม่มีตะวันตกไม่มี ZEN แล้วก็ไม่มีแบบที่ไม่ใช่ ZEN
ครับ
ท่านบอกว่าก็มีแต่พุทธแท้ๆเท่านั้นเองก้าวข้ามสมมุติทั้งหมดมาอยู่กับแก่นแท้
ครับ
นั่นแหละหัวใจของ ZEN
ทั้งสองท่านไม่ได้พบกันละในชีวิตจริงแต่ว่าได้อ่านหนังสือซึ่งกันและกันและได้ติดตามผลงานซึ่งกันและกันอาจารย์ว่าทั้งสองท่านเนี่ยเคารพซึ่งกันและกันด้วยเหตุผลอะไร
ปัญญาคือท่านนัทหันเนี่ยพออาตมาไปกราบท่านท่านก็พูดถึงท่านพุทธทาสว่าทำสิ่งที่ดีเอาไว้ท่านอาจารย์พุทธทาสนี้ก็อ่านงานของท่านนัทหันแล้วก็พูดกับพระอุปถากว่าพระรูปนี้เป็นเพชรเม็ดหนึ่งของพุทธศาสนาในปัจจุบัน
ภารกิจครั้งใหม่ของผมในการเดินทาง จากจุดนี้คือสวนโมกข์ ไปถึงที่หมู่บ้านพลัมที่ฝรั่งเศส จะสัมภาษณ์พิเศษมองทุกแง่ทุกมุม จะดูประวัติของทั้งสองท่านย้อนกลับไปดูว่าทั้งสองท่านเป็นขบถ ในบริบทของการเป็นนักต่อสู้เพื่อความถูกต้องชอบธรรมอย่างไรบ้าง แน่นอนครับชีวิตสองท่านนี้ ไม่ปกติไม่ธรรมดาไม่เหมือนกับคนทั่วไปเพราะว่า ท่านสวนกระแสได้ตลอดในเรื่องที่ท่านคิดว่าจำเป็นต้องบอกความจริงกับประชาชน ในแง่ของการเรียนรู้ ว่าปัจจุบันสำคัญ รู้ว่าเรื่องของไสยศาสตร์ เป็นสิ่งที่ผิดศาสนาเรื่องของพิธีกรรมเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นถ้าเราจะเรียนรู้ถึงธรรมะจริงๆต้องเรียนผ่านสองปรมาจารย์นี้ครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมเชิญชวนท่านผู้ชม มาร่วมเดินทางครั้งใหม่กับผม รับรองครับว่าการเดินทางครั้งใหม่นี้จะมีความหมายแปลกแตกต่างไปจากท่านเคยชมในสารคดีพิเศษในการวิเคราะห์ข่าวในรายการสัมภาษณ์ที่ผมทำมาประจำครั้งนี้จะเป็นการเดินทางโดยจิตวิญญาณไม่ต้องไปถึงครับขณะทุกจังหวะย่างก้าวที่เราแสวงหาคำตอบนั้น นั่นคือการบรรลุถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับเอ๊ะเป็นยังไงติดตามมาครับรับรองว่าจะไม่ผิดหวังและจะได้ข้อมูลความรู้ข่าวสารจากตัวเราเอง ตอบคำถามตัวเองได้อย่างที่ท่านคาดไม่ถึงมาก่อนเลยครับ การเดินทางจากสวนโมกข์สู่หมู่บ้านพลัมประเทศฝรั่งเศส ผมเริ่มต้นจากสวนโมกขพราราม อารามอันเป็นกำลังแห่งการหลุดพ้น จากความทุกข์แสวงหาความไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน หรืออนัตตา ไปสู่หมู่บ้านพลัม ชุมชนแห่งสันติ ประเทศฝรั่งเศส ของท่าน Thich Nhat Hanh พระ ZEN ชาวเวียดนาม ที่ต่อสู้เรียกร้องสันติภาพให้กับชาวเวียดนาม จนไม่ได้กลับแผ่นดินเกิดมากว่า 40 ปี เพื่อให้เดินทางถึงแก่นแท้ ผมไม่ได้ไปคนเดียวครับ ได้ชักชวนคนรุ่นใหม่สองท่าน จากทางโลกและทางธรรม เพื่อสะท้อนความคิดในมุมต่างไป ปราบดาหยุ่น นักเขียนรางวัลซีไรต์ รับบทบาทหน้าที่พิธีกรร่วมครั้งแรก กับความสงสัย หลักปรัชญา ZEN
ZEN เป็นพุทธปรัชญาที่มุ่งเน้นการปฏิบัตินะครับ มักจะพร่ำสอนเสมอ ว่าการปฏิบัติไม่ใช่การใช้คำพูดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การใช้ตัวหนังสือ เราจะรู้ซึ้งถึงความเป็น ZEN แท้ๆ หรือว่ารู้ซึ้งถึงธรรมะแท้ๆเนี่ยจากการปฏิบัติ แล้วก็จากการรู้แจ้งด้วยตัวเองเท่านั้น การเติบโตขึ้นมาใน สังคมไทยซึ่งเป็นพุทธเถรวาทเนี่ยก็ทำให้ผมสงสัยความเชื่อมโยงของ ZEN กับพุทธที่เป็นเถรวาทในบ้านเราด้วย เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคนหนุ่มสาวในปัจจุบันกับศาสนาพุทธคำสอนของพุทธมีมากมายหลายหลายอย่างหลายนิกาย ผมก็อยากที่จะ เห็นเหมือนกันว่าศาสนาพุทธในปัจจุบันเนี่ยสามารถเชื่อมโยงเข้ากับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ แล้วก็หนุ่มสาวในปัจจุบันได้มากน้อยแค่ไหน
พระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี พระนักเทศน์รุ่นใหม่ ตัวแทนทางธรรม เรียนรู้ความเหมือนความต่างระหว่างเถรวาทกับมหายาน เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องว่าเป้าหมายเดียวกัน คือความว่างจากตัวกูของกูของท่านพุทธทาส ผมกำลังพยายามคิดอาจารย์ว่า ท่านพุทธทาสกับท่าน Thich Nhat Hanh เนี่ยมีความเหมือนความต่อเนื่องกันยังไงเพราะว่าผมเชื่อว่าทั้งสองเป็นปราชญ์ ทางด้านความคิดไม่ใช่แค่เรื่องศาสนานะครับเป็นความคิดเกี่ยวชีวิตเลย อาจารย์ตามงานของทั้งสองท่านเนี่ย เหมือนไหมครับต่อเนื่องไหมครับ
อาตมาก็มองเห็นความเหมือนแล้วก็ความต่างนะ
ครับ
ความเหมือนคือทั้งสองท่านเนี่ยเป็นปราชญ์ที่จับแก่นพุทธได้แม่นยำสังเกตดูท่าน
ครับ
Thich Nhat Hanh เนี่ยถึงแม้จะอยู่ใน ฝ่ายมหายาน
ครับ
แต่คุณยมสังเกตไหมว่าเป็นมหายานที่สอนการเจริญสติ มหายานทั่วไปไม่เป็นอย่างนี้นะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มหายานทั่วไปก็จะเน้นการสวดมนต์
ครับ
แล้วก็เน้นพิธีกรรมที่ใหญ่โตโอฬาร
ครับ
เพราะเน้นงานสังคมสงเคราะห์ แต่ที่นี่หลวงปู่เน้นการเจริญสติ
ครับ
ท่านพุทธทาสจับแก่นถูก ในคำสอนของท่านนี่มุ่งไปที่ปรมัตถธรรม ทั้งหมดเลย
ครับ
เห็นไหมแล้วหลวงปู่ก็สอนอยู่ในเรื่องเดียวกันนี่แหละ ฉะนั้นความเหมือนประการที่หนึ่งก็คือทั้งสองท่านเป็นปราชญ์ทางพุทธ
ครับ
ที่รู้ว่าพุทธแท้สอนอะไร แล้วก็ประการที่สอง เรื่องที่ทั้งคู่ให้ความสำคัญเป็นเรื่องเดียวกัน งานหลักๆของท่านพุทธทาสนี่คือการ สอนเรื่องอานาปานสติ
ครับ
ซึ่งอานาปานสติก็คือพระสูตรสูตรหนึ่งในส่วนที่เรียกกันว่า สติปัฏฐานสูตร
ครับ
เหมือนกันเลยอาตมาเจอหลวงปู่วันแรกนี่
ครับ
หลวงปู่บอกว่าที่ท่านพุทธทาสทำเอาไว้นั่นน่ะดีมาก ถ้าสังคมไทยกลับไปเอางานของท่านพุทธทาสในส่วนนี้ขึ้นมานะ
ครับ
ก็จะเข้าใจเลยว่าหมู่บ้านพลัมทำอะไร
เป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเดินบนเส้นทางสายจิตวิญญาณเส้นเดียวกัน การเดินทางของผมครั้งนี้ จะเริ่มย้อนอดีตของท่านพุทธทาสไปเมื่อ103 ปีก่อน ไปบ้านที่เกิด วัดที่บวช กับท่านจ้อย พระครูใบดีกามนเทียน มันทิโร นี่คือบ้านหลังเก่าที่ท่านอาจารย์พุทธทาสอยู่
จ้าอยู่จ้า10 กว่าปีตอนเด็กๆจ้าเด็กๆ
ตอนเล็กๆนะครับ บันไดเนี่ยท่านพุทธทาสได้ใช้ไหมครับ
ชาโอบ่อยมากท่านปารกเลยบอกกระไดบ้านนี้ชันมากทำให้เราแข็งแรง <laughs> เข่าแข็งแรงเพราะขึ้นลงบ่อยชันจริงๆยอมดูสิชันชันชัน
ครับ ชันจริงๆนะครับนี่ ครับ
นะฮะเนี่ยมันได้ขึ้นอย่างนี้เลยแหละถ้าไม่นั่นแล้วเนี่ยมันจะเห็นเลยชัดเจนมากโยม
นิมนต์ครับ ครับ ครับ
เนี่ยกระไดชันโยมต้องระวังนี่นะนี่นี่โดนปั๊บเลยเนี่ยนี่ โอ้โหยอดมากเลยที่เนี่ย สวยจริงๆ เป็นหน้าต่างบานเสียมอย่างดีประตูบานเสียม
พระอาจารย์พุทธทาสใช้ชีวิตตอนเด็กอยู่กี่ปีครับที่นี่บ้านหลังนี้
ก็ตั้งแต่เกิดนะ ตั้งแต่ เกิดปุ๊บโตนี่ก็เรียนสารพีอุทิศตอนมัธยมอ่ะ
ครับ
เรียนป.1 ป.3 วัดโพธารามนี่ป
ครับ
.4 แล้วก็11 10ม.1 ม.2 ม.3 ก็ไปอยู่ฝั่งที่นู่นนะที่ตลาดใหม่เนี่ยที่เขาย้ายไปเมืองเขาย้ายไปอยู่ตลาดใหม่
ครับ ครับ
ก็อยู่นี่ก็ประมาณ10 11 12 ปีมั้งประมาณเพราะ16พ่อดับเนี่ย
ครับ
พ่อเสียนะพ่อเสีย ตุ่มนี่กี่ปีเนี่ย
ตึกนี้กี่ปี
เขาว่า140-150เนาะเห็นคนบอกไว้
140-150 ปีได้ครับ
เห็นคนแก่ๆนั่งเนี้ย88 88 9ก็บอกว่าอาจารย์ตึกเนี้ย100กว่า50-50 ปีนะ
ผมยังนิมนต์ท่านจ้อยมาย้อนวันวานของท่านพุทธทาสเมื่อวัยเป็นเด็ก หน้าบ้านของท่าน ยามฝนตกพรำๆบรรยากาศไม่ต่างอะไรกับเมื่อ103 ปีก่อน ผมมานั่งที่บ้านเกิดเดิมของท่านพุทธทาสนี่มีความรู้สึก เหมือนย้อนกลับไป หลวงพี่จ้อยฮะย้อนกลับไป103 ปีก่อนตอนที่ท่านพุทธทาส
ประมาณตอน <laughs> เพิ่งเกิด
เกิดที่นี่
ใช่
บ้านหลังนี้เลยเหรอครับ
หลังนี้เลยหลังนี้เลย
ครับ และหลังที่เรานั่งอยู่นี่
จริงๆแล้วกำเนิดเด็กชายเงื้อมมากกว่านะ ผู้ทาสไม่ใช่
ใช่ กำเนิดเด็กชายเงือบไม่ใช่พุทธทาสยังไม่ใช่พุทธทาส
<laughs> เด็กชายเงื้อม ไม่ใช่ยัง
ยังแล้วถ้าพุทธทาสไปเกิดตอนไหนล่ะ
ไม่ใช่ โอ้ไปเกิดตอน2469นี่โยม
เกิดที่นี่โตที่
เกิดหลังนู้นโตหลังนี้
ครับ ครับแล้วที่ท่านเกิดเป็นเด็กเนี่ยท่านก็คือเด็กธรรมดาของภูมิเรียงของสุราษฎร์เนี่ยชัยยานี่นะไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องบวชเรียนถึงขนาดนี้เลย
ตอนแรกไม่ได้คิดนะหมายว่าไม่ได้คิด
ครับ
ก็เหมือนพระทั่วไปอ่ะคงไม่ได้คิดที่จะ เข้ามากอบกู้พระศาสนาหรืออะไรระดับหนึ่งอ่ะ
ครับ
ความคิด ว่าพรรษาที่3ที่4มันเริ่มมีจุดประกายการไปเรียนรู้ในระบบพระศาสนาเข้าในระบบของบาลียิ่งขึ้นเลยอาจจะมองเห็นในการแปลได้อะไรเนี่ยมันอาจจะมี กำลังที่จะ ผลักดันตัวเองหนึ่งแล้วก็กำลังที่จะทำให้มองเห็นว่าศาสนาหรือพุทธศาสนาเริ่มแบบคล้ายๆขาดหลัก
ท่านพุทธทาสบอกว่าไปเรียนกรุงเทพแล้วเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่ต้องการ
นั่นไง นั่นไงแน่นอนนะมุม คือท่านเห็น ที่ตั้งไว้ในความรู้สึกจากของกรุงเทพกับจิตใจท่านนะมันเหมือนลบล้างกัน ท่านเลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้วท่านเลยก็ต้องมาสวนโมกข์เก่าไงมาหาสิ่งที่ท่านมีอุดมคติอยู่หรือความรู้สึกที่ว่า
ครับ
ศาสนาควรจะมีหลักอะไร
ครับ
นะ
ท่านต้องการจะใช้ชีวิตแบบพระพุทธเจ้าแบบเรียบง่าย
แน่นอนแน่นอนเรียบง่ายฮะใช่
และปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริง
ท่านพุทธทาสได้ละสังขารไปแล้วเมื่อพ.ศ. 2536 ทุกวันนี้ กุฏิของท่านก็เก็บรักษาเหมือนเมื่อ17 ปีก่อน ท่านสิงห์ทองเขมิโย พระอุปถากท่านพุทธทาส เล่าถึงวินาที ลมหายใจสุดท้าย ของท่านพุทธทาส นี่เป็นเรือนอาพาธของท่านพุทธทาสคือหมายความว่าช่วงลมหายใจสุดท้ายท่านอยู่ที่นี่
ดับที่นี่แหละ
ครับ ดับที่นี่
<laughs> ดับที่นี่
อยู่ห้องนี้นะ
ปี
ครับ
34เนี่ยปี34ท่านมา จำตรงนี้เพราะว่าเรื่องที่จะรักษามันง่ายเพราะว่าหมอจะเข้าคนเข้าของไม่มีอะไรเนี่ยมันก็
ครับ
ตัวนี้สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ เตรียมสำหรับที่จะมาไว้สำหรับรองรับตอนที่จะ ป่วยจริงๆ
ครับ
ท่านก็ได้มาใช้2 ปี
ครับ
อย่ามาใช้2 ปีก็ถือว่าคุ้มมาแล้วหลังเนี่ย
ครับ
สอนกับท่านจ้อยนี่แหละ ครอบครัวท่านจ้อยเป็นผู้สร้างโยมที่ประวัน
แล้วท่านสิงห์ทองก็นอนตรงนี้เลยเหรอครับ
นอนตรงนี้แหละ
นอนพื้นนี้เลย
นอนพื้นเนี่ย
อยู่กัน24ชั่วโมงก็
อยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็
จะไว้ว่ากลางวันบางทีก็อยู่ในนี้นั่งอ่านหนังสือให้ฟัง
ประโยคสุดท้ายที่ท่านพูดกับ ท่าน สิงห์ทองคืออะไร
อ๋อวันที่สุดท้ายจริงๆอ่ะท่านตื่นมาตี 4
ครับ
ท่านบอก เราอาตมานอนอยู่นี่นะ
ครับ
นอนท่านบอกท่านปลุก ว่าท้อง เราจะตายแล้วโว้ยลิ้นเราแข็งแล้วโว้ยเห็นไหมคือท่านตามท่านไม่ได้มาห่วงทรัพย์สมบัติอะไรท่านดูส่งกายท่านเนี่ยมันคืนกับธรรมชาติว่า
ลิ้นเราแข็งแล้ว
ลิ้นเราแข็งแล้วโว้ยเห็นไหมเราก็ดูแงกแงกแงกแล้วเขาเนี่ยพูดไม่ได้แล้วมัน
นี่นอนแล้วตอนนี้
ก็นอนอยู่นอนคุยอยู่จะนอนพักอยู่ แต่นั่งเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะติดกับหน้าท่านนั่น
ครับ ครับ
ผลสุดท้ายแล้วก็ ดูอยู่5 นาที ชักอย่างแงกแล้ว <laughs> แล้ว
ชักใช่ไหม
ก็เอากระตุกเลยเพราะว่าคนลิ้นแข็งก็ต้อง พูดไม่ได้แล้ว
แล้วไม่ทำไม ท่านสิงห์ทองไม่เรียกหมอไม่วิ่งหาใคร
เอาเขาก็อยู่ตรงนั้นหมอประยูรก็อยู่นี่จะไปทำอะไร
อยู่แต่นี้หมด
มันอยู่โน่นนั่งอยู่โน่นนั่งอยู่ว่าจะไปเรียกใครทันก็ดูเลย ใช่ไหมก็บอกว่า ดูอยู่5 นาทีบอกพอนี่ก็เสร็จแล้วก็ ตายจริงไว้คราวนี้นะเราก็คิดว่าลิ้นแข็งตายจริง
อ่า
เราก็เปิดประตูแก้เข้าไปบอกหลวงพ่อโพหลวงพ่อโพครับท่านจารย์ลิ้นแข็งแล้วครับตายแน่ครับนี่
เออ
แหมเราก็พูดเฉยๆนะไม่ได้มีแซงอะไรก็พูดแล้วก็มาดูก็ไปทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
นี่คือท่านจารย์ท่านไปจนกระทั่งที่วินาทีสุดท้ายของท่านเนี่ยทำไมท่านจึง ไม่มาห่วงโอ้วัดเราอะไรเราทำไมไม่ห่วง
ได้เวลาก็ปล่อยวาง
อ่ะ ก็คือธรรมชาติมันก็คือธรรมชาติ
แต่ท่านอาจารย์นี่เป็นปรมาจารย์ทางด้านปล่อยวางเนี่ย
แค่นั้นนะ ปล่อยวางไม่ใช่พูดเฉยๆท่านทำให้ดูแสดงให้ดูเนี่ย
ทำด้วยแต่ทำให้ดู เสียงเพลงนี้เป็นบทสวดมนต์ที่ถูกร้อยเรียงใหม่ จากเหล่านักบวชของหมู่บ้านพลัม เป็นเสมือนภาพสะท้อนของพุทธศาสนาที่กำลังจะเปลี่ยนไป เพื่อชาวตะวันตก
I see that the monks and nuns in Plum Village here can sing, they can play, they can smile.
They can dance.
But back in Thailand, our monks are not allowed to sing or even to smile too broadly, because the monks in Thailand consider serious appearances, solemn appearances to be very important. You think that is wrong?
So they can laugh with the lay people. Why not? Because they must be themselves.
Yes.
Well, there is a way of smiling and laughing that do not go against the Dharma. And if you observe the precepts
Yes.
of a bhikkhu
Yes.
or a bhikkhuni, if you preserve all the mindful manners, and people continue to respect you deeply, even if you laugh, even if you dance, but because even if you chant, because chanting is a way of singing.
Yes.
Singing is a way of chanting. You only sing the Dharma songs.
Yes.
There are songs that are helpful in a practice,
Yes.
like breathing in, breathing out. I see myself as a flower. I am fresh as the dew. All these songs are expressing the Dharma. Why not sing?
Breathing in, breathing out, breathing in, breathing out. I am blooming.